ค่ะ
ที่เรียกร้องไปหลายข้อนะให้กทมเนี่ยเปิดประตูระบายน้ำนะครับคลองมหาสวัสดิ์ทั้งเจ็ดบานเนี่ยยกขึ้นไปจากเดิมห้าสิบไปเป็นหนึ่งเมตรแต่กทมวิเคราะห์ต่างๆนานาแล้วบอกว่ายังให้ไม่ได้
ค่ะ คือต้องเปิดเป็นขั้นบันไดไปเจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็ถ้าเปิดหนึ่งเมตรได้ก็จะเปิด
ครับ คือมันยังยังทำไม่ได้ในตอนนี้เนี่ยที่ขอไปหนึ่งเมตรเนี่ยนะฮะแต่ว่าชาวเมืองนนท์บอกว่าถ้าไม่ได้ตามที่ขอไปเนี่ยอาจจะบุกไปถึงศาลาว่าการกรุงเทพมหานครมาดูประเด็นนี้กันค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้หนึ่งในสี่ข้อเสนอของชาวนนทบุรีที่ต้องการเปิดประตูระบายน้ำตลอดแนวคลองมหาสวัสดิ์เพิ่มเป็นหนึ่งเมตรนะฮะเพื่อระบายน้ำออกพื้นที่นั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันบอกว่าได้ดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นอยู่ในขณะนี้สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
เปิดประตูระบายน้ำคลองมหาสวัสดิ์หนึ่งเมตรตามที่ขอตามคำสั่งของสปภที่มีการหารือร่วมกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยขอให้กทมเปิดในลักษณะขั้นบันไดและประเมินผลกระทบภายใน
แต่ว่าเราก็พร้อมมายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่เป็นไรครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจึงไม่อยากให้เกิดความสับสนว่าที่ผ่านมาไม่มีการดำเนินการใดๆเกิดขึ้นครับ
ให้กรุงเทพมหานครเปิดประตูระบายน้ำในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อรองรับการระบายน้ำจากกรมชลประทานให้ผ่านระบบสูบน้ำของกรุงเทพมหานครไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งนี้ในการดำเนินการดังกล่าวให้คำนึงถึงระดับน้ำที่เหมาะสม และอยู่ในระดับที่ไม่ท่วมล้นจนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยพิจารณาความเหมาะสมตามสถานการณ์ในส่วนของประตูริมคลองมหาสวัสดิ์นะครับ สามคลองคือขุนศรีบุรีรักษ์คลองควายและคลองซอย เราตกลงตามที่ได้ขอมาครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับคลอง พื้นคลองที่เชื่อมโยงกับเขตบางพลัดสามคลองคือคลองบางพลัดบางอ้อ คลองบำรุ เราก็ให้ตามที่ขอครับ และในหนังสือฉบับเดียวกัน เราได้เรียนให้ผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีอีกด้วย ว่าเราได้ดำเนินการขอให้กรมชลประทานเปิดประตูคลองมหาสวัสดิ์และคลองภาษีเจริญ เพื่อระบายน้ำเพื่อผันน้ำลงทะเลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อทั้งนี้เพื่อลดความเดือดร้อน ซึ่งได้เกิดขึ้นต่อพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี นะครับขอ ไม่อยากให้เกิดความสับสน ว่าจุดยืนของกรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรนะครับจุดยืนของกรุงเทพมหานครเป็นไป เหมือนกับที่ ได้รับแจ้งข้อสรุปสปภ.เมื่อวานนี้ครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังบอกอีกนะครับว่าขณะนี้ได้ลดเวลาประเมินผลกระทบจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพราะว่าคำนึงถึงความเดือดร้อนของชาวนนทบุรีแล้วก็ยืนยันจะไม่เปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาสูง หนึ่ง เมตรเพราะส่งผลกระทบต่อประชาชนริมตลิ่งในเขตกรุงเทพมหานครแม้ว่ากทมจะดำเนินการตามคำสั่งของสปภ.เพื่อระบายน้ำท่วมขังในจังหวัดนนทบุรีแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของชาวนนทบุรีนะครับเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้ก็มีการนัดรวมตัวการเดินทางไปรับฟังคำตอบจากปากของนายวิเชียร พุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีที่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดประมาณ สี่ร้อย คนซึ่งบรรยากาศนั้นค่อนข้างตึงเครียดครับเนื่องจากประชาชนบางส่วนมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันทำให้เกิดการถกเถียงกันไปมาแต่สุดท้ายยอมที่จะส่งตัวแทนไปรับฟังคำชี้แจงแล้วก็ยื่นข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้เพราะว่าต่างฝ่ายนั้นต่างเรียกร้องเพิ่มเติมแล้วก็มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงครับ
มีสี่เรื่องใหญ่ๆนะคะแล้วเป็นสี่เรื่องที่ดิฉันคิดว่า ท่านจะฟังไหมคะ ท่านจะฟังไหมคะถ้าไม่ฟังเนี่ย เราก็จะไม่มีทางออกนะคะ มันไม่มีทางออกมานานแล้ว ตอนนี้คุณคิดว่าเราเริ่มเห็นทางออกไหม
สี่ข้อที่น้องๆเรียกร้องแกนนำ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ กรุณาฟังดิฉันต่อเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่สี่ข้อที่ว่านี้หมายถึงว่าสิ่งที่ สิ่งที่เราจะคุยต่อไปนี้
อ้อส่วนคลองบาง
เนี่ยครับกว่าเหตุการณ์จะสงบลงได้ก็ต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกันนานพอสมควรครับโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กทมเปิดประตูระบายน้ำสูงหนึ่งเมตรทันทีก็ทำให้ประชาชนพอใจแล้วก็เดินทางกลับแต่ขอให้พาไปดูว่ามีการเปิดประตูระบายน้ำนั้นจริงหรือไม่ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับจึงได้พาตัวแทนประชาชนนั่งรถทหารแล้วก็ลงเรือเดินทางไปตรวจสอบบริเวณประตูระบายน้ำคลองควายคลองขุนศรีบริรักษ์และก็คลองซอยปรากฏว่าถูกเปิดเพียงแค่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับไม่ใช่หนึ่งเมตรตามที่ได้ตกลงกันไว้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากและก็ต่อว่าผู้ว่านนทบุรีอย่างรุนแรงครับ
นอนหนาวร้อนเลยบ้างมันอยู่นอน
สภาพแบบนี้ก็ทำให้ทางนายวิเชียรต้องต่อสายโทรศัพท์ไปถึงนายเจริญรัตน์ชุติการปลัดกรุงเทพมหานครเจรจาขอเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเป็นหนึ่งเมตรแต่ไม่เป็นผลนะครับแล้วก็มีการนัดหารือร่วมกับผู้ว่ากทมเช้าวันนี้ครับ
ค่ะ
เก้านาฬิกาผู้สื่อข่าวบอกว่าจากการสอบถามชาวบ้านการเปิดประตูระบายน้ำทั้งสามแห่งในระดับ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนั้นไม่ได้ทำให้น้ำในพื้นที่ลดลงแต่กลับทำให้น้ำท่วมทุ่งมากกว่าเดิมดังนั้นจึงยืนยันจะให้เปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เซนเพื่อระบายน้ำออกแม่น้ำท่าจีนก่อนที่จะผันลงสู่ทะเลต่อไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์น้ำในจังหวัดนนทบุรีนะครับล่าสุดเนี่ยทางทีมข่าว TNN ยี่สิบสี่ ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบบริเวณซอยบางกรวยไซน้อยเพราะว่าตั้งแต่ปากทางเข้าซอยไปจนถึงบางกรวยไซน้อย สี่ระยะนะฮะ ประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ย น้ำลดลงจนเกือบแห้งสนิทนะฮะแต่ว่าถัดไปจากนั้นเนี่ยจะมีน้ำท่วมขังถนนเนี่ยเกือบตลอดเส้นทางเฉลี่ยจะสูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรซึ่งการสัญจรบนถนนเส้นนี้นะฮะรถเก๋งรถจักรยานยนต์ยังสามารถวิ่งผ่านใช้การได้อยู่ครับขณะที่ชาวบ้านในชุมชนต่างๆที่ตั้งอยู่ติดถนนก็ยอมรับว่าแม้ระดับน้ำจะลดลงต่อเนื่องแต่ว่าการไหลของน้ำที่ค่อนข้างช้าก็ส่งผลให้น้ำท่วมขังนานนับเดือนรอบๆบ้านตอนนี้เริ่มเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วชาวบ้านต้องทนทุกข์อยู่กับสภาพจำยอมแล้วก็มีความหวังว่าในอนาคตนั้นน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปสอบถามถึงจุดยืนการรวมไปถึงความเคลื่อนไหวด้วยที่อย่างที่คุณสถาพรบอกว่าชาวนนทบุรีบอกว่าถ้ายังไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องก็อาจจะบุกไปทวงคำตอบจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ศาลากลางตรงบริเวณเสาชิงช้าเลยนะคะเดี๋ยวไปสอบถามถึงสถานการณ์ล่าสุดกันกับคุณอุดมเดชรัตนเสถียรสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ได้เข้าร่วมประชุมการแก้ปัญหากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชาวบ้านด้วยสวัสดีค่ะคุณอุดมเดชคะ
อืม ครับ อืม
สวัสดีครับคุณสุธาทิพย์คุณสุธาพรครับ
ค่ะถามถึงเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำคลองมหาสวัสดิ์กันก่อนนะคะเบื้องต้นเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ถึงหนึ่งเมตรคืออยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแต่ว่าถ้าดูจากสถานการณ์แล้วระดับน้ำในพื้นที่เนี่ยมันลดลงไปบ้างไหมคะ
คืออย่างนี้นะฮะโดยสถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยเป็นเป็นช่วงที่น้ำทะเลยังไม่หนุนเนี่ยโดยปกติเนี่ยน้ำที่อยู่ในคลองต่างๆเนี่ยก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่จะระบายออกไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปริมาณน้ำที่มันมีมากมายที่อยู่ในเขตของนนทบุรีปทุมธานีหรือแม้กระทั่งอยุธยาที่พร้อมจะเติมลงมาเนี่ยนะครับมันก็มีปริมาณมากมากมากจริงๆด้วยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มเกิดความกดดันแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ชักจะทนไม่ไหวแล้วกับปริมาณน้ำมากขนาดนี้แล้วก็คุณภาพน้ำก็เริ่มที่จะมีปัญหาคือน้ำเริ่มจะเน่าเสียมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็เห็นว่าสิ่งที่ทางนนทบุรีได้รับผลกระทบคือน้ำเนี่ยมันบ่าลงมาเต็มเต็มหน้ากระดานลงมาหมดเลยจากทางอยุธยาจากปทุมธานีครั้นพอมาถึงที่นนทบุรีมายันอยู่ที่บางกรวยเนี่ยมันไม่สามารถจะบ่าบ่าออกไปได้เพราะถูกถูกขวางเอาไว้โดยคลองมหาสวัสดิ์ดังนั้นในส่วนนี้จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะขอให้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้เปิดทางระบายน้ำเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้บ้างแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆปริมาณน้ำที่มันมากขนาดนี้เราก็ต้องพยายามหาทางที่ต้องระบายออกทางอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการที่ พยายามที่จะระบายออกทางอื่นก็คือในในพื้นที่ของนนทบุรีที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีคลองต่างๆที่จะช่วยระบายน้ำออกทางทุ่งออกจากทุ่งต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เร่งเร่งให้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องดันน้ำทั้งปากคลองพระพิมล ปากคลองบางบัวทอง
ค่ะค่ะ
ปากคลองพระอุดมแล้วก็คลองบางกรวยซึ่งขณะนี้ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เร่งไปดำเนินการที่จะระดมสูบน้ำออกจากคลองเพื่อที่จะให้คลองเนี่ยเป็นตัวรับน้ำในในท้องทุ่งที่ท่วมบ้านเรือนพี่น้องอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วการที่มีการไปเจรจากับทางกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันจันทร์นะครับผมมีโอกาสเข้าไปร่วมหารือด้วยตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยทางกรุงเทพมหานครเองเขาก็ดูเหมือนว่าจะ
ครับ
ยินยอมที่จะเปิดให้กับทางจังหวัดนนทบุรีบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วเขาต้องค่อยๆเปิดตามทฤษฎีของเขาอ่ะที่ค่อยๆดูว่าการเปิดตามข้อเรียกร้องหนึ่งเมตรเนี่ยมันจะกระทบกับพื้นที่ชั้นในของเขาไหม
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
เช่นเช่นริมคลองต่างๆก็ถึงได้ออกมาเป็นขั้นตอนในที่ว่าค่อยๆทยอยเปิดให้เจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็จะทดสอบดูประเมินดูถ้าหากว่าไม่เกิดผลกระทบก็จะเปิดเพิ่มให้อีกแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่เป็นที่ถูกใจของพี่น้องประชาชนที่วันนี้เขาได้รับผลกระทบอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะให้ทำตามข้อเรียกร้องอย่างนั้นก็อยากจะเรียนว่าถึงแม้ว่าจะเปิดให้หนึ่งเมตรตามที่เป็นข้อเรียกร้องแล้วเนี่ยนะครับทางจังหวัดนนทบุรีเองก็จะต้องเร่งในการที่หาทางระบายน้ำออกจากทางท่าจีนด้วยจากทางเจ้าพระยาด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเท่าที่ ติดตามดูขณะนี้ทางกรมชลประทานเองได้นำเครื่องดันน้ำเลยครับมาติดติดตั้งอยู่ที่ปากคลองมหาสวัสดิ์เพื่อที่จะดันออกทาง คลองบางกอกน้อยส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ ทุกๆปากคลองไม่ว่าจะเป็นคลองที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่คลองพระอุดมคลองบางบัวทองแล้วก็คลองบางกรวยรวมทั้งคลองป้อมนนท์เนี่ยนะฮะก็ได้ให้ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยฮะทางเจ้าท่าจังหวัดเนี่ยไประดมหาเรือนะครับเรือที่มีใบพัดกินน้ำลึกๆเนี่ยมาจอดทอดสมอขณะนี้กำลังไปดำเนินการหาจุดที่จะทอดสมอแล้วก็ติดตั้งเพื่อจะเดินเครื่องเพื่อที่จะดันน้ำจากในคลองให้ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้เพราะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้จะยังสูงอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าหากว่าน้ำในคลองเราที่มีความสูงกว่าดันออกมาเนี่ยมันก็ออกมาไม่ได้เพราะว่ามวลน้ำคือหมายความว่าความหนาแน่นของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งกว้างกว่าคลองเนี่ยน้ำในคลองไม่สามารถที่จะแทรกออกมาได้ต้องมีตัวช่วยที่จะระบายออกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะคุณอุดมเดชคะอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นดูจากมาตรการต่างๆคือตอนนี้น้ำทะเลก็ยังไม่หนุนแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำมาสนับสนุนเพิ่มเติมด้วยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการที่ประตูระบายน้ำที่เขาเปิดเป็นขั้นบันไดตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งเมตรมันก็น่าจะพอจะช่วยได้ในระดับหนึ่งไหมคะ
คือมัน
คือคือหมายความว่าคือหมายความว่ามันไม่น่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งว่าทำไมตอนนี้เป็นเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำไมไม่เป็นหนึ่งเมตรคือมันมันมันไม่น่าจะจะมีปัญหาตรงนี้ไหมคะ
คือคืออย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าชายแดนใต้สุดของนนทบุรีเนี่ยคือกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
วันนี้เราก็พยายามที่ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเปิดทางระบายน้ำเพื่อจะระบายน้ำของนนทบุรีออกไปบ้างแต่นนทบุรีที่พูดเนี่ยคือที่ติดเนี่ยคือบางกรวย
ครับ
พอพอเปิดน้ำออกจากคลองมหาสวัสดิ์ไปเท่าไหร่เนี่ยครับน้ำจากบางใหญ่ก็จะมาแทนน้ำจากบางบัวทองก็จะมาแทนน้ำจากทางปทุมก็พร้อมที่จะมาแทนไงฮะดังนั้นใน
ค่ะ
อืม
ส่วนนี้มันก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็จะไม่เห็นผลทันทีทันใด นะครับแต่ว่าที่ที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วต้องเอาน้ำที่มีอยู่เนี่ยออกทุกทางให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วจริงๆแล้วน้ำที่จะออกได้มากโดยที่อาจจะไม่ต้องไปพึ่งกรุงเทพมหานครเขาไปเจรจากับเขามากขนาดนี้ก็คือ ตลอดแนวทางของของเราที่เป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดีติดกับแม่น้ำท่าจีนก็ดีเนี่ยนะฮะต้องหาทางระบายออกไปตั้งแต่ตอนต้นทางนะครับเพราะไอ้ตรงส่วนของคลองมหาสวัสดิ์ก็ดีหรือแม้กระทั่งตรงบางพลัดเนี่ยคือมันมันมันปลายทางสุดท้ายแล้วแหละครับ
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าก็ช่วยได้บ้างนะครับเป็นเป็นทางออกของทางเทศบาลบางกรวยเป็นทางออกของแถวแถวบางกรวยแถวแถว ปลายบางแถวแถวตำบลสารกลางตรงนั้นแต่ว่าน้ำทั้งหมดพร้อมจะลงมาเติมไหมครับไม่จบตรงแค่นี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ถ้าเอาน้ำ
ครับ
ค่ะค่ะ
ออกไปเท่าไหร่ก็มีประโยชน์เท่านั้นแต่ว่าได้เห็นผลทันตาหมายความว่าเราต้องบล็อกน้ำข้างบนมาให้ลงมาเติมด้วยซึ่งการที่จะบล็อกน้ำข้างบนเนี่ยก็เป็นไปได้ยากแต่ว่าเราสามารถจะเอาน้ำข้างบนเนี่ยช่วยออกไปโดยที่ไม่ต้องมาเติมทับถมเข้ามาที่บางใหญ่บางกรวยเนี่ยครับ
อืม ฮะ ครับครับก็สรุปก็คือน้ำข้างบนยังลงมาเติมเรื่อยๆจะเปิดห้าสิบเซนเจ็ดสิบห้ามันยังไม่เห็นผลว่ามันลดจริงไม่จริงอย่างไรใช่ไหมฮะ
ก็นะฮะก็ก็จะเห็นผลผลอยู่บ้างแต่ไม่ลงฮวบฮาบอย่างที่พี่น้องประชาชนตั้งใจ
อืม
นะครับแต่ว่าวิธีวิธีการที่พวกเราได้พยายามที่จะประสานงานแล้วก็ดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับก็คือต้องต้องระดมนะครับในการที่จะระบายน้ำออกให้มากที่สุดในทุกทางนะครับใน
ครับครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกทางที่ที่สามารถที่จะเอาออกได้โดยที่ไม่ลงมาเติมในบางใหญ่แล้วก็ที่บางกรวยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว เมื่อเช้าผมก็ได้มีโอกาสติดตามข่าวดูพี่น้องที่ทางประทุมเองวันนี้ก็เริ่มกดดันเหมือนกันเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเองก็รับน้ำจากทางอยุธยามาแต่ตัวเขาเองเนี่ยน้ำของเขาเองก็จะเติมมาที่เมืองนนท์เหมือนกันเพราะฉะนั้นทางปทุมเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแถว
ค่ะ
คลองเจ้าเจ็ดหรืออะไรก็แต่เนี่ยนะครับต้องระดมออกเอาน้ำออกของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ออกทางเจ้าพระยาด้วยออกทางท่าจีนด้วยไม่ได้ปล่อยให้ไหลดิ่งลงมาจากเหนือลงต่ำจากใต้ลงมาแล้วก็มาอยู่ที่เมืองนนท์นะครับ
อืม ครับครับคุณอุดมเดชครับอย่างเก้าโมงเช้าวันนี้ตามข่าวของเมื่อวานบอกว่าทาง คุณวิเชียรเนี่ยผู้ว่าเมืองนนท์เนี่ยนะฮะจะไปคุยกับผู้ว่ากทมเก้าโมงเช้าเนี่ยตรงนี้ยังเป็นกำหนดการเดิมหรือว่ามีการเลื่อนหรือว่ามีการนัดอะไรกันที่จะหารือไหมฮะ
อ๋อนี่ในส่วนนี้ผมในส่วนนี้เนี่ยผมทราบว่าทางกทมเขาจะหารือกันถึงเรื่องมาตรการที่เขาจะหาทางช่วยทางจังหวัดนนท์แต่ผมไม่ไม่ทราบนะว่าทางผู้ว่านนท์จะไปพูดคุยด้วยนะครับเพราะว่าในตอนเช้าเมื่อสักครู่ก็
อืม
พยายามพูดคุยกันอยู่แต่ว่าได้คุยกับทางรองผู้ว่านะครับเข้าใจว่าผู้ว่าเองก็คงจะติดประชุมอยู่ก็คุยกับรองผู้ว่าว่าไอ้สิ่งที่เราได้รับการสนับสนุนมาไม่ว่าจะเป็นจากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ได้บอกว่าวันนี้จะเอาเครื่องสูบน้ำเข้ามาให้สองร้อยเครื่องนะครับ
อืม
ค่ะ
ในจำนวนสองร้อยเครื่องเนี่ยให้ให้ทางกรมชลประทานได้กำหนดจุดว่าจะลงที่ที่ใดบ้างเพื่อจะช่วยระบายน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับ
ฮะฮะ
ให้ช่วยระบายน้ำในในพื้นที่ทั้งหมดนะครับไม่ได้ไปไปจอดตรงว่าจะต้องเอาตรงเฉพาะตรงที่คลองมหาสวัสดิ์อย่างเดียวในในพื้นที่ทั้งหมดที่จะช่วยตัดตอนน้ำไม่ให้ลงมาทับถมกันเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
ออกไปกำหนดจุดแล้วแล้วก็ในส่วนของเครื่องดันน้ำซึ่งเมื่อวันคืนนี้นะครับผมได้โทรคุยกับท่านรัฐมนตรีปรีชา เร่งสมบูรณ์สุขก็ได้รับปากว่าจะมีเครื่องดันน้ำเข้ามาช่วยก็ได้ติดตามเอาเครื่องดันน้ำแล้วก็กระบวนการต่างๆที่จะผลักดันน้ำเนี่ยให้ลงมาดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ งั้นถามคุณอุดมเดชในฐานะที่เป็นสส ในพื้นที่แล้วก็สัมผัสกับความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเนี่ยนะคะมองว่าแนวทางในการที่จะยุติปัญหาหรือว่าความขัดแย้งตรงนี้ได้เนี่ยน่าจะมีอะไรบ้างอะคะ
ผมคิดว่าก็คงคือจริงๆต้องต้องต้องคุยอย่างนี้ก่อนว่า
ค่ะ
ปริมาณน้ำวันนี้มันมีมากจริงๆนะ
ครับ
มันมีมากมหาศาลเลยนะฮะนะจริงๆแล้ว
อืม
ใครที่มีบ้านอยู่ในแนวตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าท่วมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์คราวนี้ปัญหาคือปริมาณน้ำที่เราจะเอาออกเนี่ยเราจะออกไปได้ทางไหนบ้างที่ผ่านมาไล่มาตั้งแต่ทางอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองอะไรก็แต่เนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ยบางทีไม่ต้องสูบอะไรหรอกแต่น้ำเนี่ยมันไหลลงมาเองเพราะข้างล่างยังไม่ท่วม
อืม ครับครับ ครับ อืม
น้ำก็จะไหลลงเองแต่พอมาถึงเราเนี่ยเราถูกกั้นเอาไว้โดยกรุงเทพมหานครซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดในเขตกรุงเทพเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
ตลอดแนวก็ทำคันไว้หมดและถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเปิดแนวให้มันบ่าไปเต็มหน้ากระดานไปแต่ผมก็เชื่อว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับผมเข้าใจอย่างนั้นแน่ๆเพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะพยายามที่จะระบายน้ำในส่วนที่อยู่เหนือกรุงเทพมหานครก็คือทางจังหวัดนนท์นี่เนี่ยให้ให้ให้ได้มากที่สุดนี่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยธงจริงๆก็คือจะทำยังไงให้น้ำเนี่ยมันลด
อืม ครับ
แต่การที่ทำให้น้ำลดอย่างรวดเร็วเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นแต่เราเองก็ต้องพยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพียงว่าอาจจะเป็นไปตามข้อเรียกร้องที่จะต้องให้แห้งภายในวันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายปฏิบัติเนี่ยอาจจะทำได้ยากซึ่งเราก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
เข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ในฐานะที่เป็นคนกลางที่จำเป็นที่จะต้องดูแลทั้งทั้งพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็เป็นคนที่ช่วยประสานกับส่วนราชการซึ่งเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบ งานบางส่วนเขาอยู่เนี่ยนะครับเราก็ก็พยายามที่จะหันหน้าเข้าหากันและทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ดีที่สุดคือกทมต้องรีบประเมินนะครับในส่วนที่จะรับน้ำในส่วนของจังหวัดนนทบุรีไปเพราะคนจังหวัดนนทบุรีเขาก็มีความรู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันน่าจะไหลผ่านเข้าไปแต่กรุงเทพมากักเอาไว้นี่นี่คือสิ่งที่ทางคนเมืองนนท์เขาคิดในขณะเดียวกันทางกทมเองก็อาจจะคิดว่าเขาเนี่ยสามารถกักเอาไว้ได้ทำไมเขาต้องปล่อยให้น้ำเข้ามาที่เขตเขาอันนี้มันต่างคนต่างคิดแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
เราต้องพยายามพูดคุยกันนะว่าความกดดันของพี่น้องประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วมันมันมันก็เป็นพี่น้องกันนั้นเนี่ยอยู่คนละฝั่งคลองแต่ว่าจะทำยังไงให้กระจายกระจายความสุขนะฮะกระจายความทุกข์ให้ให้เกิดขึ้นแล้วก็ให้มีสภาพกลับมาเป็นปกติได้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่กทมจะต้องรีบก็คือว่าทำยังไงที่จะหาทางช่วยระบายน้ำออกไปได้บ้างในขณะเดียวกันทางจังหวัดนนทบุรีเองก็ต้องรีบระบายน้ำที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองออกทางอื่นด้วยออก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทางอื่นด้วยซึ่งจริงๆออกทางอื่นเนี่ยอาจจะได้มากกว่าการที่จะผ่านกรุงเทพมหานครเลยเสียด้วยซ้ำเลยครับเพียงแต่ว่าไอ้ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะต้องผ่านทางกรุงเทพมหานคร
ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณอุดมเดชมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ คุณอุดมเดชรัตนเสถียร สสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยนะคะ
อืม
ก็ได้พูดถึงในช่วงนี้เนี่ยว่าก็สิ่งสำคัญคือต้องเร่งระบายน้ำออกทุกทางไม่เฉพาะคลองมหาสวัสดิ์หรือว่าคลองหลักๆที่เรียกร้องกันไป
ครับ
คือทางไหนทำได้ก็ต้องทำด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ทางกรมชลประทานเองก็เตรียมที่จะนำเครื่องสูบน้ำมาสนับสนุนอีก สองร้อย ตัวเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำออกไปจากพื้นที่ แต่เดี๋ยววันนี้ต้องรอการประชุมในช่วง เก้านาฬิกาก่อนว่าทางกทมที่จะพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจะได้ข้อสรุปออกมาอย่างไร
ใช่ อืม ครับเดิมเนี่ยท่านผู้ว่ากทมบอกว่าขอเวลา
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงอ่ะลดเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่พอ
ยี่สิบสี่ค่ะ
เดี๋ยวประเมินกันดูว่าจะทำไงกันต่อไปนะครับพักกันก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูจุดอื่นๆกันบ้างครับ